มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สวัสดีครับสวัสดีกับพวกเราบางขุนพรหม
สวัสดี
5G เดอะรีเจ
ดนตรีนี้สมัยก่อนเคยได้ยินใช่ไหมเนี่ยแต่แดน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 
เออ อ่า
แต่ลัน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 ขันเรื่องต่อไปก็มีอยู่ว่าร้านคนจีนเนี่ยเขามาเปิดร้านขายของชำก็มีคนที่เป็นแขกเนี่ยนะเขาเข้าไปซื้อของในร้านคนจีน
แต่แดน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 
อ่า
อาแปะก็ถามว่าลือจะเอาอะไร แขกบอกเอาเค็มคนจีนไปหยิบน้ำปลามาให้แขกบอกไม่ใช่อันนี้ฉันจะเอาเค็ม
นะเอาเข็ม
นะ อาแปะก็เอาน้ำปลาไปไว้เอาเกลือมาให้แขกบอกโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เค็มนะเค็มเข้าใจไหมเค็มอาแปะรำคาญบอกเฮ้ยเรื่องนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือจะเอาอะไรหรือก็ไปหยิบเอาแล้วกัน
มาไป เอา
แขกก็ไปหยิบเอาเข็มเย็บผ้ามา เนี่ยฉันจะซื้อเข็มเข็มเนี่ยเข็มเข้าใจไหมเอาแปะหัวล่อใหญ่เลย <laughs> อันเนี้ยเขาไม่ไล่เรียกว่าเข็ม
เขาเรียกอะไร
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเขียม ว้า แต่ดัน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 
ปั๊ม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 
เขา
เมื่อก่อนก็มีครับเนี่ยในยุคเกษมสายพันธุ์
ใช่
ก็มีผมเคยมีเพื่อนไปอินเดีย
ครับ
เป็นบังขายผ้าอยู่พาหุรัดพาไอ้บังมากินอาหารทะเล
บาง
อาหารทะเลก็สั่งกุ้งมากินกุ้งเผากุ้งเผาเวลากินกินกินก็ต้องแกะเปลือกทิ้งแกะเปลือกทิ้งพอแกะเปลือกกุ้งทิ้งไอ้บังเขาโวยเลยอีเทปอีนี่แกะเปลือกกุ้งและอีนี่ทิ้งทำไม
แกเปลือกออก อืม อืม
เอ้าเปลือกกุ้งมันกินไม่ได้ก็ต้องทิ้งสิบังโอ้ยถ้าเป็นอินเดียไม่ทิ้งนะนาย
เขาทำไง
เปลือกกุ้งนี่เอาไปเข้าเครื่องรีไซเคิลส่งมาเป็นข้าวเกรียบกุ้งส่งขายเมืองไทย
โอ้เก่งเก่งเก่ง
ไม่ได้เถียงไอ้บังทีนี้กินกุ้งหมดก็เอาหมากฝรั่งมาเคี้ยว
อ่า อืม
หมากฝรั่งผมเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวหมดหวานแล้วก็คายทิ้ง
อืม
พอคายหมากฝรั่งทิ้งไอ้บังโว้ย
ว่า
อีเทป อีนี่หมากฝรั่งเคี้ยวเสร็จแล้วทิ้งทำไม
อ่ะ
มันหมดหวานก็ต้องทิ้งสิบังถ้าเป็นอินเดียนะหมากฝรั่งเคี้ยวเสร็จแล้วไม่ทิ้ง
เขาไปทำอะไร
เอาไปเข้าเครื่องรีไซเคิลทำออกมาเป็นถุงยางอนามัยส่งมาขายเมืองไทย
เมืองไทยโอ้โห
ไอ้บังมันเก่งก็ถามไอ้บังว่าไอ้บังที่อินเดียบ้านเองเนี่ย
โอ้ย อืม
ถุงยางอนามัยเวลาเองใช้เสร็จแล้วเองเอาไปไหนโอ้ย
อืม
ถุงยางอนามัยใช้เสร็จแล้วทิ้งสิสกปรก
อืมอืม
ผมบอกไอ้บังเลย
อืม
ถ้าเป็นเมืองไทยนะถุงยางอนามัยใช้เสร็จแล้วไม่ทิ้ง
อืม
ทำออกมาเป็นหมากฝรั่งส่งไปขายอินเดีย
เอา
ของผม
พี่เด๋อลองเล่าให้ฟัง
ทะเลาะกันยังไง
มือผมนิ้วมันทะเลาะกัน
ยังไงพี่เด๋อ
ทะเลาะยังไง
มันบอกโอ้ยว่ายืนนะทั้งหมดเนี่ยห้าคนเนี่ย
ลองเล่า อ่า
ไอ้นิ้วโป้งบอกไอ้ใหญ่กับเพื่อนไอ้นิ้วชี้ก็โอ้ยพวกไอ้
เนี่ย
นิ้วชี้ข้าเนี่ยสำคัญที่สุด
สำคัญไง
เวลาเขาจะเอาอะไรเขาก็ชี้นู่นเอา
เถียง
อ๋อชี้ไปโน่นชี้นี่ชี้
อะไรนู่น ชี้เป็นชี้
อ๋อเถียงกัน
นั่นชี้ตาย
เป็นชี้ตายอีกก็เนี่ย
อ่าอ่านี่ชี้
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ไอ้นิ้วกลาง
อ่า
บอกแม่พวกจะมาขี้โม้อะไร
อ่า
ข้าเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ดึงยังไง
เวลายืนเนี่ยข้าสูงกว่าเพื่อนเห็นไหม
เห็นไหมสูงเด่นเป็นสง่าเลย
อ๋อเด่น เด่น
นี่ไอ้นิ้วนางมาเลยบอกโถ่ไอ้พวกเธอนิ้วกิ๊กก๊อก
อ่า อืม
ของฉันสิจ้ะเวลาเจ้าบ่าวจะสวมแหวนเพชรแหวนอะไรก็ใส่นิ้วน
อ๋อ
อ๋อนิ้
าง
อ๋อไม่มีใครมาใส่นิ้วโป้ง
วรวยรวย
รวย
หลายร้อยกะลัด80 กะลัดหมื่นกะลัดก็นิ้ว
ได้
นิ้วนี้รวย
นาง
รวยรวยสุดรวยสุด
สุดอะ
ไอ้นิ้วก้อยเอาเลยมาโถไอ้พวกขี้โม้ขี้คุย
อืม
เออ
ถึงข้าจะตัวเล็กนะเวลาเข้าหาเจ้านายเนี่ย ข้างหน้าเลยนำหน้าเลยเห็นไหม
อ๋
เป็นผู้นำ
ออย่างนี้เลยเป็นผู้นำเลย
นี่นิ้วมันทะเลาะกัน
เออ
แล้วนิ้วไหนที่สำคัญที่สุด
แต่
เอานิ้วไหน
หมดนั่น
ผมว่านิ้วโป้งสำคัญมากครับ
มัน
สำคัญ
สำคัญไง
ก็เวลาไม่มีตังค์ไปลงจำนำมาก็เนี่ยนิ้วโป้งเนี่ยมึงใช้
เอ
นิ้วชี้ได้ไหมใช้นิ้วกลางได้ไหมเขาก็ไม่ให้เพราะนิ้ว
เขาก็ไม่ให้เขาไม่ให้
อเออ
โป้งอย่างเดียว
เออนิ้วโป้งแปะแปะแปะ
ในเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
แปะได้ตังค์แล้ว
เพลงสมัยก่อน
เรื่องนิ้วทั้งหมดเนี่ย
เย้
เลย
อ้าว
เอาออกแกะเอาออกแกะแกะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ออกไม่ออก
เฮ้ย
ดึงดิดึงดึงดึง
ทีหลังก็อย่าไปเล่น
อะไร
แล้วจะออกยังไงอ่ะ
โอ้แค่นี้เองพอโถเอ้ย ให้พี่เทพเล่น โอ้ตีตีตี
โรคติดต่อเร็วเหลือเกิน
ตีตีเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อ
ผมเป็นแล้วไม่ต้อง
แล้วในร่างกายเราเนี่ยนะ
ทำไมฮะ
อาศัยสัตว์อยู่เยอะนะ
ยังไงยังไง
ลิ้นไก่เห็นป่ะ
สัตว์อาศัยอยู่ในร่างกายเหรอ
มีไหมลิ้นเรามีไหม
แทบไม่มีอวัยวะของตัวเองเลยฮะ
ต้นกบเห็นไหมเอากบมาเอาของกบมา
เออ
อันนี้พูดให้
นี่
ใช่
ตากบ
อะไรอ่ะ
หางเต่า
หางเต่าตากบเห็นไหม
อ๋อใช่ใช่มีผมหางเต่ามีอีกนี่
อะไรอ่ะ
ตาปลา คอหอย
คอหอย
อ๋อคอหอย
นี่ก็เอาของสัตว์อีก
อะไรอ่ะ
ไหปลาร้า
ไหปลาร้า
เห็นว่าเอาปลาร้า
ก็ปลาร้ามา
มีบางอันก็มีของดนตรีไทยนะ
อะไร
ลิ้นปี่
เอาแล้วหน้าถ้าคำราชาศัพท์บนใบหน้า
พี่เดิน
หูดีกว่าหู
ประกัน
ผมอะผม
พระเกศา
หัวนี่
พระเกศ
จมูกนี่
จมูกพระนาสิก
อ๋อปาก
ปากพระโอษฐ์
พระโอษฐ์
พระโอษฐ์ก็ไม่มี พระโอษฐ์
ปากพระโอษฐ์คิ้วนี่
โอ้ยพระโขนง
พระโขนงติดกับ
บางพลีบางพลี
ตาจนจะปิ้นเลยอะไรเนี่ย
อ๋อพระเนตร
นั่นแหละพระโขนงติดกับพระเนตร
เนี่ยอวัยวะเขาบอกว่าอวัยวะคนเราเนี่ยอะไรที่มาเป็นคู่มันจะอยู่ข้างๆแต่อะไรที่มาเดี่ยวเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลาง
ไหนยังไง
คู่อะไรอยู่ข้าง
มีคู่ไง
หู
มีคู่อยู่ข้างไหม ตาคู่อยู่ข้างเนี่ยแล้วปากมีอันเดียวอยู่ตรงกลาง เนี่ยสะดือมีอันเดียวอยู่ตรงกลางแล้วมีอวัยวะบางอย่างที่ว่ามีอันเดียวอยู่ตรงกลางแล้วก็มีส่วนประกอบ ข้าง
อะไรอ่ะ
มี
รูจมูก
นี่ไงจมูกนี่ไงอันเดียวอยู่ตรงกลางแล้วส่วนประกอบก็รูจมูกกลมๆอยู่ข้างนี่ไง
อ๋อไม่ใช่ในใจไม่ได้นึกอย่างนั้น
สาบานนายก
แถวนี้เขาศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะ
ช่วง ร้านมหาสนุก
วันนี้ออเดอร์เยอะเลย
ธรรมดา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับคุณลูกค้าแม่ยินดีต้อนรับสู่ร้านไวๆนะครับร้านของเราเนี่ยมีหลากหลายรสชาติให้เลือกสรรเลยครับ
ยินดีเหมือนกันค่ะคืออย่างนี้พี่ขาหนูเนี่ยนะคะจะไปต่างประเทศ
ตัวเองว่าหนูด้วย
ทำไมอยากเด็กอ่ะหนูว่ามีงานจะต้องไปต่างประเทศเป็นเดือนเลยค่ะคุณพี่
ประเทศอะไรครับ
ประเทศออสเตรเลีย ถามเร็ว
จิงโจ้จิงโจ้
เวลาจะไปเนี่ยนะต้องพกไวๆติดไปด้วยเพราะว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยนะไวๆเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยแนะนำสองรสชาติแซ่บๆให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอ้ยได้เลยครับสำหรับลูกค้านะครับผมที่คิดถึงรสชาติแซ่บๆเนี่ยนะครับผมขอแนะนำ2รสชาติเลย ชนะ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือไวๆรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาครับข้นแซ่บซีดโดนใจ
อุ้ย รสนี้ก็ดูแบบจะฟินนะ
แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะไวๆรสต้มยำกุ้งน้ำข้นสูตรพริกเผาเนี่ยมาพร้อมกับน้ำซุปสุดกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวซีซาดเส้นที่เหนียวนุ่มไม่อืดอร่อยครบเครื่องต้มยำแท้ๆเลยครับ
และอีกหนึ่งรสชาติแบบแห้งเพิ่มดีกรีให้เด็ดขึ้นไวๆรสหอยลายผัดฉาแห้งดุเด็ดเผ็ดฉ่าหอมเครื่องเทศร้อนแรงถึงเครื่องความอร่อยแบบแห้งตัวจริงต้องไวๆรสหอยลายผัดฉาแห้งเท่านั้นค่ะ
เลิศมาก present ดีมากเอางี้จัดมารสชาติละ10 แพ็คเลย
ได้เลยคุณพี่เดี๋ยวจัดให้รอแป๊บนึงนะคะ
ไปเป็นเดือนนะต้องพกไว้เยอะ
เลยค่ะ
ชมพู่
ไอ้ทอมเม่
ไม่ได้ทักเลยที่จะมาชมผู้ชายคนนั้น หล่อจังเลย
กลับแล้ว
หยอกหยอกหยอกฉันหยอกฉันหยอกนี่
มีอะไร
ชมพู่เจอก็ดีแล้วฉันมีเรื่องจะปรึกษา
ปรึกษามาเลย
คือบ้านฉันน่ะชอบของหาย
ถ้าชอบก็ไม่น่าบ่นก็ปล่อยให้หายต่อไปดิ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
โอ้ยคุณโน่หนาวทอง
ไม่ใช่
เอ้า
คือแบบว่าบ้านฉันอะของหายบ่อย
อ๋อเหรอ
จะทำยังไงดีอะ
จะทำยังไงล่ะยุคนี้มันก็ต้องติดกล้องสิ
กล้องวงจรปิดเหรอ
กล้องจุลทรรศน์มั้ง ก็กล้องวงจรปิดอะสิแต่ติดแล้วเปิดด้วยนะอย่าไปปิดนะเดี๋ยวไม่เห็น เออติดเลย
มันจะใช้ได้จริงเหรอ
อยากปรึกษาไหม
ปรึกษาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ปรึกษาได้
มีคนอื่นให้ปรึกษาไหมเนี่ย
เดี๋ยวปรึกษาคุณจักรบุ๋มเดี๋ยวเขาเดินเข้ามา
จริงเหรอ
จริง
เพราะพี่ต้องเดินเข้ามาอยู่แล้วเพราะในบทมันเขียนไว้อย่างนั้น
ว้าย ว้ายพี่บุ๋มมาจริงด้วย
เดี๋ยวนี้เขาเล่นฉีกกันขนาดนี้เลยเหรอครับพี่
ไอ้เรื่องขโจยนี่นะ
ขโมย
ต้องปลุกเตียนพี่
ปรึกษา
ถามพี่เนี่ยรู้หมดทุกเรื่อง
รู้หมดทุกเรื่อง
แล้วแก้ไอ้บ้า นี่จะเล่าให้ฟังประเทศอินเดียเนี่ยนะเขาว่าขึ้นชื่อเรื่องขโมยขโจร
ใช่
เลยมีคนหัวใสประดิษฐ์เครื่องจับขโมยขึ้นมา ทดลองไปติดไม่ถึง5ชั่วโมงจับขโมยได้300คน
ว้าว
นี่ มีประเทศหนึ่งอุซเบกิสถาน
ประ
เทศนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องขโมย สั่งเครื่องนี้ไปติดไม่ถึง5ชั่วโมง จับขโมยได้800คน
โอ้
ประเทศอะไรนะ
ประเทศอะเมื่อกี้ว่าไงวะ
อุซเบกิสถาน
นึกถ้ายากเลยประเทศนี้
จำได้หนูจำได้
ไอประเทศสุดท้ายนี่เลย
อะไรใคร
ประเทศไทย
โอ้ย
นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องลักทรัพย์กลัวน้อยหน้าสั่งเครื่องนี้มาติดไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
จับขโมยได้
เครื่องจับขโมยหายไปแล้ว
อ้าว เป็นงั้นนะแล้วหายไปไหน
หายอยู่บ้านนี่แหละ เอาสักเครื่องไหมเรา
โถ
โถทำไมเราเดี๋ยวเอานกไปบินเดี๋ยวนกก็หายหัวจะได้ไม่ต้องออกจากบ้าน
ไม่หายมันบินกลับมาได้
อ้าวนี่คือของเก่าที่เล่ากันมาแบบดั้งเดิมแล้วอีกมุกหนึ่งที่สมัยก่อนนะตลกทุกคณะก็ต้องเล่นสมัยลูกทุ่งก็ต้องเล่น
มุกอะไร
มุกรถไฟ
นี่สถานีรถไฟทุ่งหนงรถไฟนี่
เดี๋ยว ทำไมต้องสถานีแบบเสียงอี้อย่างเงี้ย
สมัยก่อนสถานีรถไฟเนี่ยเขาจะมีลำโพงฮอนปากแบนๆมันจะเสียงออกมาจากนี่สถานีรถไฟทุ่งหนงขณะนี้รถไฟถึงกาญจนาแล้ว
เดี๋ยวประกาศเอง
เดี๋ยวอายุก่อนไม่เอาคุณจมูกพี่ไม่เอา
ลำโพงพี่
ท่าน ผู้ โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้
เดี๋ยว
รถไฟที่จะไป
มันไปแล้ว
เชียงใหม่
มันไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
พ่อค้าแม่ค้ามา
เอางี้ดีกว่าเราจะสาธิตได้เห็นว่ามีแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้ารถไฟจอดสถานีแล้วพ่อค้าแม่ค้า เขาขายของครับ
โคกนูนแตกอ้า โคกนูนแตกอ้า
ขนมถ้วยฟู
เฮ้ย เคยกิน
เคยกินนี่
ผมเคยขาย
เห็นประจำ
เคยขาย
ใช่ป่ะ
ผมถึงรู้ไง
ใช่ด้วย
เคยกินด้วย
มาดักสินค้าฉันได้ยังไง
ผมเคยขาย
ฝากไว้ก่อนได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอย่าถีบกันสิคะ
หกหมดแล้วหกหมดแล้ว
สองกีบหนีบกันกลม สองกีบหนีบกันกลม
พี่เดือขายอะไร
ข้าวต้มมัด
โอเค
แหมทีนี้ไม่รู้
ดอกเดียวตั้งเด
เฮ้ยไอ้สีอะไรทะลึ่ง
ดอกเดียวตั้งเด
ขายอะไร
ข้าวโพดต้ม
โอ้ใช่เว้ย
ส้มอันหงายอันดันกันหน้าเลย
อ้าว
ครกหนมถ้วยนี่ไอเนี่ยเดี๋ยวเขาขายกัน
หงายอัน
ข้าวอันเนี่ย
ขายที่เขาไม่รู้ดิ
มีแต่เม็ด มีแต่เม็ด
ขายอะไรโยง
ข้าวโพดต้ม
อ้าว อ้าว อ้าว
เม็ดเยอะกว่า เม็ดเยอะกว่า
ขายอะไร
แก้วมังกร
ไม่มีวันที่เราจะพรากจากกัน ไม่รู้ ไม่มีวันที่เราจะพรากจากกัน
ปลาตั้งก่อ
ใช่ป่ะ
ไม่ต้องดังกัน
ว่าแล้ว
เดี๋ยว ไอโยงขายอะไรเนี่ย
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น ใครขายอ่ะ
ไอ้ตีขายอะไร
ไก่สามอย่าง
โอ้โห
กัน ปั่นให้ แล้วแทง
เฮ้ย ถ้าเรื่องหยาบคาย
โจงกระเบน
ฮะ อ๋อนี่ไงปั่นให้แข็งแล้วก็
เขาคนเก่าเขารู้
ปั่นให้แข็งแล้วแทง
โจงกระเบนไง
แค่ไม่ได้อยาก
ก็ร้านก็ขายโจงกระเบนไง
ทางขาแล้วหน้าซุป ทางขาแล้วหน้า
พี่เด๋อขายอะไร
แว่นตา
ขาหน้าซุปโอเค
ทางขาแล้วเอาหน้าซุปอุ้ย
ขายอะไรติ
มะพร้าวเผา
12ไหมคะ
เสร็จเลย
12ไหมคะ
ขายอะไร
ขายโหล
เสร็จเลยเสร็จเลย
แล้วเขา
นึกไม่ทัน
ไม่รู้แล้วเขาไม่รู้แล้วดีแล้ว เอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาหลบไปเก็บเดี๋ยวแตก
อะไรโยก
ขายกับข้าว
โอ โอโอโอ โอ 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 เลี้ยง ขายโอเลี้ยง
โอ้โหมาซะยาวยืดเลย ขายอะไร
ขายอะไร
เทปผี
อะไรทีนี้ไม่รู้จริง
มึงขายอะไรยก
ของมือสอง
อันนี้มันสองมือ
เธอไปท้องกับใครมา
อะไร
เธอไปท้องกับใครมา
ขายอะไร
ปลาหมึกยัดไส้
เฮ้ย
เฮ้ยโกรธใคร ขายอะไร
ขายหวย
อ๋อได้เหรอ
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
ขายอะไรพี่เด๋อ
ลอตเตอรี่
ก็หวยมันยังขายแบบนี้ได้
รับรอง อันเนี้ย แน่นๆดู
อะไร
ลอดช่อง
โอ้ย
ขาย
ขายอะไรที่เขารู้อะ เอาที่เขาไม่รู้ที่เอายากๆเลย ยาก
ดีป่ะ
ปังโอ้ย
ปะหน้ากัน
ปังโอ้ยขายอะไร
ขายขนมปัง
ขายอ้อย
อ๋อเป็นปังอ้อย เดี๋ยว อายุ ตีขายอะไร
ปากกัน
ขายประกัน
ซื้อเปล่า
ประกัน
ไอ้ตัวนี้คอยดักกูอย่างเดียวเลย
อย่าให้เขาจับได้ดิ
มาส่งญาติ มาส่งญาติเหรอ
ครับ ไอ้งามไส้
วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่างเธอคิดถึงฉันบ้าง
ขายเทปเหรอพี่
ไม่อยากร้องโชว์เฉย ไม่
ฮะ ไอ้ไทยเหรอ ไอ้ไทย เฮ้ยไม่ไหวว่ะเดือนนี้ยังไม่มีเอาไว้เดือนหน้าแล้วกัน
โยงขายอะไร
ผัดไทย
ไอ้ไทย
ผัดไปก่อนผัดไปก่อนผัดไปก่อน
ผัดนี่กับไอ้ไทย
แหกออกมาแดงแจ๋ หอยแครงลวก ลวกไม่สุกเลยแดง
ขายไปแล้วนะ
ลีกิดบุหรี่กับไม่ขีด
โอเค เฮ้ยไอ้โยก ขายหมูสามชั้น
อะไรนี่ ขายไปแล้ว
ยังไม่มีใครซื้อเลย
จะมาขายอีกเหรอ
เอาเลย
ออกแล้วจ้า
ขายอะไรจ้า
ลอตเตอรี่
ตี น้ำแกเหรอเอา ขายครับ
ขายอะไรอ่ะ
ขายน้ำมัน ไม่ใช่น้ำ
ไม่ใช่น้ำมึงขอเป็นน้ำมัน ไอ้ตีขายอะไร
น้ำมันมวย
ไอ้เทพขายน้ำมันหล่อลื่น
โอ้หล่อสะดุดซะด้วย
ขายอะไรโยก
น้ำมันปาล์ม
โอเคเชื่อ ขายอะไร
น้ำมันหมู
โอ้ อันนี้ อ่ะ เอาไปลงกระถาง
ครับ
ลงกระถางรดน้ำให้ดีๆให้มันโตด้วย
มึงขายอะไรตี
เป็ดปักกิ่ง
นี่ มานี่นี่บอกอะไรฟัง นี่
ขายอะไรพี่เด๋อ
ข้าวหน้าเป็ด
เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวขายอะไรอ่ะ
ยำตีนเป็ด
โอ้ แล้วเผ็ด
อะไร
พึ่งสึก พึ่งสึก
อะไรอ่ะ
ก็ดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วๆก็ดีแล้วออกมา
ก็ทำตัวดี
สนใจไหมครับพึ่งสึก
ๆก็นั่นแหละแล้วก็ไม่บอกกัน
วันไหมล่ะ
ไม่รู้ไม่บอกกันก็จะได้ไป
พึ่งสึก
ที่หลังบวชก็บอก
ขายกระดาษทิชชู่ครับ
เอาไหมครับ
ขายอะไรพี่เด๋อ
ขายควายช่วยแม่ครับ
วันนี้ก็อยากจะมาสาธิตให้เห็น
ยืนเล่นบ้าง
มุกสมัยก่อนลูกทุ่งทุกวงก็ต้องเล่นกัน
แต่ว่าหิว
หิว
อะไรนะ
หิวก็เดี๋ยวกินนี่หิวอ่ะ
หิว
เดี๋ยวผมสั่งแล้วไง
สั่งอะไรมาวันนี้
ฟูดเพลอิงมาแน่นอน
อ๋อ
ผมสั่งมาอร่อย
สั่งอีกแล้วเหรอ
สั่งอีกแล้วครับพี่
มาแล้วครับ
สั่งมาได้ครบไหม
ไหน
ครบเลยครับ
นี่คือฟู้ดเปอิงที่พี่สั่งไปเหรอครับ
ครับผม
โอ้โหมารวดเร็วทันใจมากเลยฮะมีทุกอย่างหรือเปล่าครับที่ฟู้ดเปอิงเนี่ย
มีทุกอย่างครับครบทุกอย่างครับ
จบที่นี่เลย
ในประเทศไทยได้หมดไหม
ได้หมด
อยากกินของเชียงใหม่ก็ได้นะสั่งมาเลยได้หมด
ทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศเลยทั้งหมดเลย
ทั่วประเทศเลยเหรอไม่ว่าจะ
สั่งได้หมดเลย
อาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่น
มีครับ
สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Google Play เลยนะคะ
ครับ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็
พิมพ์คำว่า Food Paying แบบนี้เลยสัญลักษณ์แบบนี้เลยครับ
อ๋อตัว F สีแดงนี่นะก็คือใช่เลย Food Paying แล้วใครมาส่งครับ
ผมครับวินแมนครับ
มีคนเดียวเหรอมีทั่วประเทศสามารถสั่ง
มีทั่วประเทศครับ
ใช่ไหมเข้าไปได้
ไรเดอร์ครับไรเดอร์ส่งอาหารมีทั่วประเทศเรียกว่าวินแมนครับ
ใช่วินแมน
โอ้อย่างนี้ก็สะดวกสบายเลยครับ
สบายเลย
อยากกินอะไรอยู่กับบ้านเดี๋ยววินแมนมาส่งเราเองโอ้โหอย่างนี้ต้องขอบคุณฟู้ดเปอิงมากเลยนะครับที่เอาของมาส่งให้ครับขอบคุณนะครับคุณวินแมน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะลูกขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเดี๋ยววันหลังสั่งอเดช
เอาเลยเอาเลยข้าว
ตั้งเยอะมากเลยนะ
แต่ทีนี้เราขอสัมภาษณ์นี่ก่อนดีกว่าครับว่าทำไมเขาถึงต้องมาจองอีซูซุ
โอ้ผมเห็นแล้วเนี่ยน้องที่กำลังมาดูแลเรื่องรถอีซูซุนี่นี่เรากำลังถ่ายรูปกับพิษโลกอยู่เนี่ย
นี่
พิตตี้นี่คือจ้างมาจากพิษโลกไง
อ๋อ
ถ่ายตั้งนานแล้วฟิล์มไม่หมดเหรอ
ไม่หมดไม่หมด12
แม่11
11 11 11 1 10
เฮ้ย เดี๋ยว
อย่าห้ามอย่าห้าม
บุ๋มเอ้ยก็ดึงกล้องไปหาตัวเองจังเลย นี่ไอ้นี่ร้องเสียงจะแห้งอยู่แล้ว